คำจำกัดความที่ว่าเสียงหวานตำนานเพลงแก้
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อ พี่เอ๋ยนั้นจริงหรือ เปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า รอรักของเราเมื่อไรจะมา
คำจำกัดความที่ว่าเสียงหวานตำนานเพลงแก้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสองครับ
นักร้องหญิง
และนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขสองของคุณทั้งคู่คุณกันและคุณนนท์เห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
เพลงแก้เนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงซึ่งเพลงแก้เนี่ยมีในยุคสมัยก่อน
ครับ
มีในยุคสมัยจริงๆจริงๆจะว่านานไหมเนี่ยถ้ายุคที่ได้รับความนิยมเนี่ยคือนานมากแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีมากหรือมีน้อย ห้าสิบ สี่สิบ
เออ
สโคปอยู่ในสิบปี
ปลายปลายถึงห้าสิบต้นต้น สี่สิบแปดแล้วกันครับ
สี่สิบแปดปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราครับ
คุณเอกกี้เลยนะ
พี่เอกกี้
เสียงหวานตำนานเพลงแก้ เท่าที่อยู่ในยุคเราเนี่ย เรายังรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่ทันพี่เขา
ตอนแรกเนี่ยพอ keyword บอกว่าเป็นตำนานใช่ไหม
ครับ
ตำนานเนี่ยเราจะนึกถึงรุ่นแบบว่าห้าสิบ หกสิบงี้ไปเลย
ไม่ถึงนี่เขายังตำนานบอยแบนด์เลย
เราเราก็เลยหันมามองข้างๆเรา
นี่ก็
เนี่ยตำนานบอยแบนด์ สี่สิบแปดเองเพราะฉะนั้นอาจจะอยู่แค่ช่วงหลักเลขห้าก็ได้ครับ ห้าสิบสามครับ
อ๋อที่บอกห้าสิบสาม
เอาห้าสิบห้าครับ
ผมว่าน่าจะห้าสิบ
สี่สิบเก้าแล้วกันค่ะ
คุณนนท์คุณกันครับสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สี่สิบแปดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ โอ๊ยทำไมกดเร็วอะ ทำไมเราไม่ปรึกษากันก่อนเนาะ
คือต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับอันเนี้ยผมรู้สึกว่า
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่าพอพอพี่เอกกี้พูดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ลิศก็บอกว่าตำนานอะไรเงี้ยน่าจะแบบเลขห้าได้
เพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนจากสี่สิบแปดปีเป็น
ห้าสิบห้า
เชื่อคุณเอกกี้เลยห้าสิบห้าปีครับ ปรัศนีหมายเลขสองครับคุณอายุห้าสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อัมพร แหวนเพชรค่ะ
พี่อัมพรนะครับอายุ
ห้าสิบปีค่ะ
ห้าสิบปีครับพอดีเลยเหมือนที่คุณแจ็คบอกเลย
นี่
ให้ห้าพันเขาไม่เอา
อ๋อ
ขอโทษนะครับพี่ครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาคุยกับปรัศนีดีกว่าพี่อัมพรคำว่าตำนานเพลงแก้ที่ทุกคนแบบกำลังแบบสงสัยว่าคืออะไรเพลงแก้มันคืออะไรฮะ
ก็เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยจะมีนักร้องต้นฉบับอยู่คนนึงนะคะแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงแก้กับเขาเพลงร้องแก้กับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
อ๋อกับเพลงร้องเพลงแก้เพลงของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
ใช่ค่ะ
คุณมนต์สิทธิ์ร้องเพลง
สั่งนางขายควายช่วยแม่อะไร
อ๋อสั่งนาง
นางรอ
เขาแก้เป็นขายแม่ช่วยควาย
แล้วแล้วพี่อัมพรแก้เพลงอะไรไป
ก็นางรอค่ะ
อ๋อเขาสั่งนางทางนี้นางรอที่มาที่ไปพี่อัมพรมาเป็นนักร้องได้ยังไง
ก็มาโดยการประกวดร้องเพลงค่ะ
ครับ
ตอนแรกเลยก็คือบริษัทชัวร์ดูโอเนี่ยเขาจัดประกวดร้องเพลงของเงาเสียงของพี่สุนารีราชสีมาส่งไปที่บริษัทเสร็จเขาก็จะคัดเลือกจากหลายๆร้อยคนนะคะก็เหลือประมาณสิบกว่าคนก็ได้มีโอกาสไปประกวดที่ฟาร์มจระเข้เป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับนักร้องลูกทุ่งสมัยนั้นนะคะ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันไม่ทราบทำอะไรอยู่ครับพี่อัมพร
ปัจจุบันก็คือก็ยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะก็ยังร้องเพลงอยู่ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะแล้วก็ยังขายของด้วยก็คือคุกกี้ธัญพืชนะคะคือทำเองแล้วก็ทำหอยเบกแตกนะคะก็ขายของออนไลน์อยู่
งั้นวันนี้มายืนในรายการของเรามีเพลงมาฝากเราไหม
ก็ต้องมีค่ะต้องมี
อ่ะงั้นไปฟังเพลงเพราะๆจากพี่อัมพรกันเลยครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยพ่อ พี่เอ๋ยนั้นจริงหรือ เปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า รอรักของเราเมื่อไรจะมา อย่าลงเมืองกรุงลืมทุ่งบ้านเรา ให้คิดถึงสาวที่อยู่บ้านนา รูปน้องไม่สวยไม่รวยล้ำผิวกายก็ดำเพราะทำนา ไม่เหมือนเมืองฟ้า มีสาวโซ พี โทพี่มา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อ ท่านเรียกให้น้อยแหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมีรักจริงคนดีจึงรีบมาขอ จะรอถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า มาขอ พ่อ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้งรักและคิดถึงจึงได้รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึง อยู่เลย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.